สวัสดีท่านผู้ชมเราก็จะพา เอฟ ซี มาทำลิ่ม นะมาทำลิ่มของเสียมจอบ ผมรู้แล้วทุกท่านทำไมเสียมจอบอันนี้ถึงถึงราคาแพง ซึ่งตอนแรกผมก็ตกใจในราคาที่เขาบอก เออทำไมเสียมจอบมันสามสี่ร้อยเลย นะผมนึกว่าอันละเจ็ดสิบแปดสิบบาทนะผมตอนแรกผมคิดนะ เออ ที่ไหนได้ นี่ทุกท่าน ดู มันคือ จอบตราจระเข้สามดาว โอ้มันน่าจะเกี่ยวกับดาวหรือเปล่า มันมีสามดาวแล้วมีฉลากสีทองนี่ทุกท่าน มันมีฉลากสีทองรับประกันคุณภาพ นี่นี่นี่ฉลากสีทองนี่ อะไรก็ตามที่มันมีฉลากสีทองเนี่ยส่วนใหญ่มันจะ เป็นของแท้ เจ็ดสิบปีแห่งคุณภาพ จอบผลิตในประเทศไทยวสัน จอบชั้นเยี่ยมผลิตจากเหล็กกล้าชุบแข็งรับประกันคุณภาพ อ๋อมันไม่ใช่จอบธรรมดานี่หว่า เขาชุบแข็งมา ถ้าเป็นจอบที่เราใช้ผสมปูนทั่วไปเนี่ยมันเป็นจอบที่เขาเอาเหล็กมาทำเอาเขาไม่ได้ชุบแข็ง อันนี้เขาชุบแข็งมา มันเป็นเหมือนมีดพระที่เราใช้ นะเขาเอาเหล็กไปชุบแข็งแล้ว อ่ะเราก็มาทำลิ่มนะท่าน นะครับ รู้สึกว่า ไอ้ด้ามของมันก็แพงนะทุกท่าน F เอฟ ซี บอกว่าทำไมไม่เอาไม้ไผ่มาทำด้ามเอา ผมเคยเอาไม้ไผ่ทำแล้วทุกท่านมันหัก ไม้ไผ่ใช้แป๊บเดียวมันก็หักอันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งนะ เขาเหลามาอย่างดีแล้ว ถ้าผมเอาด้าม ที่บ้านผมมาทำก็คงจะเป็นด้ามยูคาแหละแต่ว่ามันก็ต้องได้เปลี่ยนบ่อยอะนะ เพราะยูคามันก็ไม่ได้ทนนะทุกท่านเวลาเรา เวลามันแห้งมันก็จะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อ่ะ โอ้ตราจระเข้ อึ่งร้องนะฮะ ดูทุกท่าน ของดี นี่แหละใช้ไปนานๆยาวๆ อันนี้นะไม่ให้ใครแล้วทุกท่าน รอบก่อนให้ลุงเลื่อนไป รอบนี้ไม่ให้ละลุงศาสตร์ เอ่อถ้าให้ไปเราต้องไปหาซื้อใหม่อีก โอ้สวยเลยทุกท่านนี่พอดีเลย อืมแจ๋ว มาเดี๋ยวเราจะมาตัด ไอ้ตัวนี้มาทำ เป็นลิ่มไม้ ผมก็เลือกเอาไม้เนื้อแข็งนะทุกท่านนี่มันแข็งอยู่นะ ก็เลยเอามาเลื่อยทำเป็น ลิ่มของไม้ แข็งไหม แข็งอยู่เนาะ หาได้เท่านี้นะท่านหาหาเนื้อแข็งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อืม ทีนี้เราก็จะมาทำ ทำลิ่มนะ จริงๆเขาน่าจะทำทำมาให้เราแบบสำเร็จเลยเนาะ ไม่ต้องทำลิ่ม ให้เขาแบบทำให้เลยนะ ใกล้เคียงหรือยัง โอ้ใกล้เคียงแล้ว ใกล้แล้วทุกท่าน อืม อืมสวยงาม ข้อดีของการใช้จอบนะอันนี้คือพูดถึงข้อดีนะทำไมถึงไม่ซื้อจอบแบบสำเร็จ นะ เมื่อวานเนี่ยผมไปดูแล้วนะท่านจอบจอบที่มันเป็นด้ามเหล็กนะมันข้อเสียมันก็มีนะท่าน ข้อเสียมันก็คือเวลาเราใช้ เราใช้ไปสักพักเนี่ย เราต้องได้เชื่อมตลอดสังเกตดูว่า เอฟ ซี จะเห็น เห็นคลิปเชื่อมเชื่อมเสียมจอบของผมประจำ เนื่องจากจอบที่มันเป็นด้ามเหล็กเนี่ยมันจะหัก เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยจอบ ตรงนี้มันจะหักนะตรงนี้มันหักพอมันหักปุ๊บ เราก็ต้องเชื่อมเอา นะพอมันหักบ่อยๆด้ามมันก็จะสั้นลงสั้นลง แล้วเราเปลี่ยนด้ามไม่ได้นะฮะเพราะมันเป็นเหล็กทั้งดุ้นนะฮะ เออแล้วอันนี้เนี่ยถ้าเกิดมันมันหักหรือมันพังเนี่ย มันก็จะหาไม้อันใหม่มาแทนได้ตัวนี้ก็ยังใช้ได้เป็นสิบปีเลย นะสิบปียี่สิบปีใช้กันยันลูกบวชเลย นะฮะ แต่มันจะหายก่อนหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> มันอาจจะยังไม่ทันถึงสิบปีอาจจะหายก่อน อ่ะก็เป็น ข้อดีมันไม่เอ็นด้วยนะทุกท่านเวลาใช้ไปนานๆมันจะไม่เอ็น อืม แต่ว่าอันที่มันเป็นด้ามเหล็กเนี่ยมันจะเอ็นตรงนี้เอ็น อันที่เป็นด้ามเหล็กอ่ะด้ามด้ามของมันจะเอ็นเวลาเราขุดไปนานๆมันจะเอ็นงอเลย เพราะว่าเหล็กอ่ะมันมีความยืดหยุ่นอยู่แล้วนะมันงอได้นะแต่ว่าไม้อ่ะมันไม่งอ เราใช้ไปยังไงมันก็ไม่งอ นะครับเออแล้วก็มันแข็งกว่านะ มันมันไม่เอ็นแล้วมันมันแข็งแรงกว่านะทุกท่านมันแข็งแรงกว่าแล้วก็โดนน้ำไม่เป็นสนิม ถ้าเป็นเหล็กเนี่ยถ้าเราเอาไปตากฝนเอาไว้แล้วเรามาจับด้ามมันอ่ะมันจะมีสนิมแล้วก็เป็น เป็นดำๆติดมือนะสนิมขึ้นปุ๊บมันดำๆเราก็ต้องมาทำความสะอาดก่อนใช้อีก อันเนี้ยตากแดดตากฝนได้ไม่มีปัญหา ไม่เกิดสนิม นะเป็นไม้เนื้อแข็งนะท่าน ที่เอามาทำเนี่ยไม่รู้ไม้อะไรรู้แต่ว่าเป็นไม้เนื้อแข็ง อืม เอาไว้ขุดดินนะตัวนี้เนี่ย จอบอันนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการขุดดิน นะครับกลับขุดดินปรับดินนะทุกท่าน แต่ว่าจอบที่เอาไว้ผสมปูนเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเหล็กเชื่อมขึ้นมาทำเอา นะครับเพราะตอนแรกผมว่าจะเอาจอบสำหรับผสมปูนนั่นแหละเอาตัวเบาๆอ่ะ เออแต่ว่าพอเราคิดไปคิดมา จอบสำหรับผสมปูนเราก็มีอันหนึ่งอันส่วนอันนี้ผสมปูนก็ได้ไหมได้แต่ว่ามันจะหนักนิดนึง นะครับมันจะหนักนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ หนักๆนิดหน่อยไม่เป็นไร อ่าน่าจะได้แล้วท่านริม อืม อืม ทีนี้เราก็จะมาตกแต่ง สวยงาม โอ้ริมมันหักคาเลยทุกท่านว่าจะตัดสักหน่อยไม่ได้ตัดมันหักเอง อืมเอาโอเคแล้วล่ะ โอเคแข็ง อืม แก้ว ทุกท่าน ไปทดลองกัน ทดลองขุดดินก่อน นี่ มาทดลองตรงที่ผมกำลังจะขุดนี่ เออเดี๋ยวเอาเอาไปโอ้เอาไปหน้างานหายได้เนาะ เดี๋ยวเอาไปเฉพาะวันที่เราจะขุดปรับดินแล้วกัน เออ เดี๋ยวทดลองก่อน อือหือขุดดี โอ้ ขุดดีทุกท่าน สมกับราคาแพง อันนี้ผมจะทำที่จอดรถเอ้ยที่ล้างรถนะทุกท่าน เออสวยงาม โอ้ขุดดีเฮ้ย อืม ขุดดีขุดดีทุกท่าน อืม ก็ สวยงาม ที่ทำที่ล้างรถ เหมือนร้านคาแคร์นะ อืม อ่ะสวยงาม แจ๋วทุกท่าน ด้ามจอบ โอเคเวลาเราขุดแล้วมันลึกดี มันเข้าลึกดี เออ ตราจระเข้ สามดาว ถ้าห้าดาวน่าจะขุดดีกว่านี้นะ อ่ะฝากไว้ท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ